โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผม nonnea นะครับ วันนี้กับฮีโร่ Doctor Repulsor นะผม ได้จับในรอบน่าจะสองสามเดือน <laughs> มันไม่หลุดแบนเลย วันนี้หลุดแล้ว ผมก็เลยจับมาเล่นหน่อย แต่ด็อกผมจะมาเล่นแบบว่ากับกิมมอร์หน่อยนะ
บอกเลย
กิมมอร์เขาก็อัปเดตมาใหม่อ่ะ น่าจะเล่นแบบฮาคอนกิมมอร์
มึงกด X ดู
ที่ตั้ง
กด X ให้คนดูดู
ทำไมวะ
ไม่มีเมด
เออ เออ ใช่มัน ฝั่งเขาไม่มี mage ทีมผมแม่งปอนเป็นพาราผมเป็นด็อก แต่ไม่มี mage ได้ไงไม่รู้เนี่ยเกมเนี้ย เอ้ยโดดใส่ดุดุจังวะ อ่ะลืมซื้อขวดว่ะ
ดูหวัดไว้ไอ้ดูหวัดที่อะไรดูรุน
<laughs> คือผมตั้งใจจะมาเล่นสายกิมมอฮาคอนนะมัน นั่นแหละกิมมอก็
รีเจนบอลนอน
อ่าขวดกูลังมาส่งเอาไปเลยก็ได้รู้แล้ววะ
ไม่เอากูรีเจนก็บอกอยู่รีเจน
เออเดี๋ยวกูไปตัดงั้นอะ
แล้วมันไปไหนอะ
มันไปตัดรูล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง ศัตรูหายไป
คือกิมมอเขาไอดูดเลือดนี่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่ามันกดได้คือสามารถลบล้างบัฟได้เลยนะ
มันเดินมาหามึงนั่นน่ะ
หนังสือข้างงี้ก่อนเป็นหนังสือข้าง
กี่มอ
เออกิมมอหนังสือข้างกูเรียกหนังสือข้าง หนังสือเหมือนอันติเบอร์เซอร์เกอร์ไอ้เหี้ย ด็อกนี่ไม่ได้เล่นนานวะเหี้ยไม่รู้จะเล่นแบบไหนวะ แบบรู้สึกแบบมือไม่ไปไงไม่รู้อะ คนน้องนี่ก็กระโดดใส่กูเก่ง แต่ด็อกนี่ถ้าต้นเกมไม่โดนฆ่ายืนได้หกก็ถือว่าโอเคแล้วเพื่อน ปกติเล่นกลางนี่ถ้าคนมาเข้าเขาบ่อยๆอ่ะมันก็แย่อ่ะ เฮ้ยอย่าโดน skill เออผมจะเอาปล่อยไปอันหนึ่ง ไอ้ไอ้คีปเวน ฆ่าไม่น่าได้หรอกด็อกเตอร์เอ้ยโคนอสเนี่ย บนมีตัวอะไรบ้างบอล
ไอ้พีดีแม่งมัด
เดี๋ยวจะ regen ไปเรื่อยๆนะ ข้างล่างรูนจริงบอกเพื่อนไว้ก่อนว่าหาย
ศัตรูหายไป
จะได้เหรอ
เออได้หมดเอาปะล่ะแต่กูไม่มีดูดนะ
มาเลย
เอ้ยเฮียติดคือวะถึงยังอะ
ถึงแล้ว
สัตว์ดิบออกไม่ทัน ได้อยู่มั้งอ๋อมันหมอบ
เรียบร้อยกูตาย
หันมาตี ยังมัดเออยังมัดตายโคนอนมาอีก มันจะครอบกู ไอ้เหี้ยเลือดเด้งหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ละตอนนี้ มึงว่ากูสู้มันได้ปะ ถ้าตีแรกๆเงี้ยยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว
กำลังไปช่วยแล้ว
ไม่ได้ว่ะเพื่อนตาย โคตรเลือดมึงเด้ง
โจมตี
เด้งบ่อยเกินอ่ะ โปว่าโคนอสไอ้เหี้ย
หันมาล้าได้หน้าด้านๆเลยไอ้เหี้ย
โคนอสเลือดเด้งเมื่อกี้สองรอบสามรอบได้อ่ะบอล มันอัพมามากี่วะกี่เปอร์เซ็นต์วะ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยสิบเปอร์เซ็นต์ เด้งเยอะจะตาย
คนอื่นเล่นอ่ะเด้งเยอะกูเล่นไม่เด้งเลย
เออ ขนาดกูอัพนำกูยังไม่เด้งเลย
ไปเลนไหนดีวะเนี่ย กลับมากลางแล้วแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเพื่อนเราตายฟรีไปตวงแล้ว
ไอ้เหี้ย
แต่กูได้ assist มาใครฆ่าได้แบบวะ
กู อ้าวตายอยู่เว้ย
อ้าว มันต้องทำรีมานาใช่ไหมด็อกเนี่ย มันกูรู้สึกไม่ได้เล่นนานแล้วแบบคิดเหี้ยไม่ออกเลย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน ระวัง ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง ระวัง
ตกลงไปเลยไหนกันเนี่ย
เหมือนใครจะมาไม่รู้
ระวัง
อืมมันบอกกูระวังแล้วกูถอยแล้วอ๋อรีเวนเนนนี่หว่า อ๋ออยู่ล่างแล้ว ไอ้เหี้ยรูล่าง เกมแรกของวันนะเพื่อนผมอาจจะยังเออเอออยู่
ของวันจริงๆอ่ะ
อืมของวันเลย อาจจะยังอึนๆเออเออก่อน ต้นเกม
เฮ้ย
กูวิ่งไปเรื่อยๆได้อะบอล เอ้ยเพื่อนวอล์กให้
อ่ะถ้าแบบ
รอปะวิ่งดีๆ สวนด้วยเอาวะ
ศัตรูหายไป
ดิฟถึงอยู่มั้ง
เออ มันตัด
โคนอนมาอีก
ศัตรูหายไป
ตายหมดแล้วเนี่ย
นี่ดีดีดีเลือดไม่เด้ง
มันเด้งช้า
อ๋อมันเด้งมันเด้งแต่มันขึ้นช้า
มันเด้ง มันเด้งช้า
อ๋อเมื่อกี้มันเด้งนะน่ะแต่มันขึ้นช้า
เออ
เกิดมามันน่าจะมีครอบนะโคนอสระวังนะ
กำลังไปช่วยแล้ว
โคนอสตาย
ไปทุกเลนอะ
ศัตรูหายไป
บอกไว้ก่อน
เอาดิ
กลับบ้านก่อนโคนอสน่าจะไปซ้อนอะ
มึงเดินมา skill หนึ่งก็ได้ไอ้เหี้ยปลาหอกกับเหี้ย
หนึ่งอัพเอออัพมาเวลสอง
<coughs>
คุณนอนอยู่กลางผมแยกเป็นสตรีมบูทก่อนเพื่อนผมชอบเล่นสตรีมบูทมากกว่า
พอเคอรี่เล่นเป็นซับกู
ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย
บอกให้เลยแนะนำนะ ไม่ต้องอัพสองนำไอ้เหี้ยอัพหนึ่งนำมาดีแล้ว
หอก ให้โดนก่อน
เออ
อัพเท่าไหร่ก็ได้ถ้ามันไม่มีตัวแบบตันให้อ่ะยังไงหอกก็ไร้ค่า
อัพให้มันให้มันโดนก่อน
มึงจะมาปะเนี่ย
รอกูรอกู
ทันว่าคิดตัวเนี้ย
ระวัง
หัน
เดินเข้าป่ามากูมีดูดกูมีดูด
กูเข้า เอาเลย
เอายัง กูกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าเลยอารีมานะมาดิมาดิมาดิมานะ เดี๋ยวกูไปดูรูล่างมึงตัดรูนบนไปเลยก็ได้ รูนแล้ว
ไม่มี
อ่ะไม่มีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวกูไปล่างนะบอล
อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวต้องติดดัตหน่อยวะดูรีเวนเนนกับแม็กมัดถือว่าคุ้ม ผมอาจจะฝืนทำเป็นไอคอนและกิมมอลเลยนะเพื่อน เหมือนจะรู้อ่ะ
หนึ่งมัดหาย
อยู่ๆมันก็หาย
ศัตรูหายไป
ล่างก็หาย กูวางสกิลไว้ก่อนกันไว้เฮีย บนระวังนะหายหมด
เออ
ศัตรูหายไป
ตัวว้ามาแล้ว
นั่นไงอยู่นู่นหมดเลยระวังโดนครอบ
มีอันติ มันจะวิ่งทำเลเดียวกันทำเหี้ยอะไรวะ
อย่าโดนครอบนะ เพื่อนบล็อกให้อ่ะเออได้อยู่บอลแต่มึงก็ไม่น่าจะรอด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
นากูมา
เดี๋ยวกูเล่นกลางกูเล่นกลางไป
อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีลูด
Bow before me.
สัตว์เย็ดแม่มึง
เย็ดแม่มึงอ่ะกำลังวับ ไม่มีดูด จะกดสะพายไม่ทัน กลับบ้านครับ
มะนาวหมดเฉยๆนะรอดตัวปะ
<laughs>
ไม่งั้นกูสวนได้คู่เลย
ไม่มีดูดเอ้ยพีเดแม่งเอลเดอร์ว่ะทำเล่นไปปอนมันฆ่ากูได้นะเนี่ย เอลเดอร์ชิ้นเดียวก็ฆ่าได้ไอ้พีเดตอนเนี้ย
ตีเร็วสัตว์เลย
อืมเอลเดอร์แม่งเออยังไม่ทำพีเดเอลเดอร์เลยเอลเดอร์ใหม่เนี่ยเอลเดอร์ไฮเปอร์เนี่ย ไว้เดี๋ยวค่อยมาจัด
เรื่องไฮเปอร์แกตั้งแต่แบทแมนแล้วนะมึงอะ
เอ้ยมันเล่นได้อะพีเดมันเล่นได้ของมันจำเป็นอยู่แล้วเอลเดอร์
เออประเป็ด
ระวัง
มารับมันดิ
กูวับไม่มีสามวิ เต็มหน้า ปอริเวเนนหลัง ห้าวิวับได้อะ
ว่าว่าเป็น
ตัวปลอมนะกูอะ เออได้อยู่ โคนน้อยกำลังมาบอลเห็นปะ
ระวัง
กูมากูมา
I'll be here all day, baby.
อาวีไอเบบี้
พี่เอลเดอร์เดี๋ยวกูทำเขียวกัน
<laughs> เออกันได้นะเออกันได้ก็เยอะอยู่
เออ
รูนเลยเออรูนธรรมดาไป
ขอดูบนนะ
เฮ้ยเบเฮก็เท้ารีมานาน
กูก็รี
ให้มันรีให้เออรีกันแม่งหมดเลยเฮ้ยเฮียไม่มีเมดเบนแม่งสบายใจว่ะ
สบายเออ เดหายไปไหนวะ
คนนอนอยู่นี่นะ กำลังวิ่งไปเรื่อยๆ กูโดดไปตรงมึงอะ อ้าวเฮียไม่โดดแม่งมัด แต่กูก็ไม่น่าจะรอดหรอกป่ะเฮ้ยเขารีวอล์กนี่ว่ะ
Somebody stop me.
รอดเปล่า รอดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยจะออกวิงโบเฉยเลยกู
เอาวะวิงโบลบลีกอะ
เออเมื่อกี้คลิกขวาไปงูขึ้นมาแล้ว
<laughs>
<coughs>
รอรูนได้ปะเนี่ย เออแต่ได้ไอคอนแล้วเอ้ยคนน็อตตามว่ะ
เฮ้ย มันโดดมันมีหวานนั่นน่ะ จอม ตีไม่ตายหรอก
เบเฮ อ๋อริวเน้นตาม
มากูมา ไม่น่ารอดมือ
กูไม่รอดอะ
กูดักเอง
มีริวเน้นเมื่อกี้ริวเน้นมันดูมันรอรูนไอเนี่ย เออได้อยู่ริวเน้น
ไปไหนแล้วน่ะ
ตัดไปเลยรูนดีด้วยเอาอยู่กับเบเฮนะ ฮันเน่
Defend your buildings, damn it!
เมื่อกี้ฟึบไม่โดนนี่หว่า
โอ้ ส้นตีน
ถือคลิปด้วย
อ้าว
มันตัวปลอมมึงมันปิดด้วยอ่ะ เออต้องรอตัวปลอมไอ้นี่ก่อน
เอที่อะคีปห้องตาย
โคนอสอยู่กลาง เดโบมารอดึงนะ กูพุ่งไปถึงนะ
กูว่าละ
ได้ปะเออสวย
กูคิดว่าไม่โดนอยู่แล้วกูเลยเข้าเนี่ย
กูเราจะกดโดดไปละ
เฮียยืนรอเขาเป็นชั่วโมงดึงไม่โดน
<laughs> คิดแผนว่าอย่างดี
ไอ้เหี้ยมันเดินมาเดินกลับไอ้สัสใครไปเล็งทัน
มึงดึงตรงรูนก็ได้เฮียตอนนี้เมื่อกี้ ยังไงก็โดน
กูมีวาดฟ้าอยู่ปักไหนดีวะ
มันตามกูไหน
ปักตรงนี้ดีกว่า
อยากได้ข้างบนดู
วิ่งตามอยู่กูถึงอยู่แล้ว แค่ว่าถ้าไกลไปมันหมดมานาหมด
The Legion have destroyed a
มึงจะเอา ใครกูไม่มีดัดนะ
เอาพี่เดเอาพี่เด
Hellborn tower.
แม่งมัดมันเห็นหรือเปล่า
Defend your buildings, damn it!
น่ะหินทันวะ
เห็นแล้วไงอ่ะ
เนี่ยคีบเห็นกูอะ
เอาแม่งดิ นี่มันตีธรรมดาได้อีก
คีบเห็นกูน่าจะมีหวาดหรือเปล่าไม่รู้ข้างบน
ใช่ใช่ นี่มันเดินหนีขนาดนั้น พี่เดเขาคิดว่าเขามีหินไง
อืม ไอชาร์จกระจกคืออะไรวะที่มันนับวิเนี่ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ไอ้ด็อกกิมมอนนี่เมื่อก่อนเขาก็เล่นกันนะมัน สายตอนที่ด็อกมันยังโหดอยู่อะ
มันแรง ออกไปเลย ไอ้นี่ก็อีโคต
เรียบร้อย <laughs> เหมือนกัน
You and I are gonna be real good
ปอนรีบนายังอยู่ปะเดี๋ยวรีให้กู หน่อย
สองวิ
friends.
รุ่นไหนวะ
ระวัง
เคเคขอขอ
โอ้บอกให้ออกเลยแม่งเลยจริงๆ
เหมือนเดโวเลยเนี่ยอยู่ด้วยกันล่างตามรอยกัน
เออ
ต้องบอกให้หอกให้โดนดิหอกหอกเลยเลย
เอ้ยนนนนนแก้หวัด
เลยจริง
ถึงเวลามึงบ้าให้กูทิ้งก่อนอะ ไม่ทัน
เข้าปะทะตรงนี้
เอ้ย
ไอ้นี่ก็เก่งกับคลิปเหลือเกินเลยวันนั้น
ริวเน้นทำใบ้วะ เออมันต้องออกมันต้องออกอยู่แล้วแหละเจอขนาดเนี้ย
มันก็ทำดิ เออ
คนน็อตโดดแล้วอ่ะ ปอนต้องรีบเบิร์ดก่อนมันจะครอบ
You and I are gonna be real good.
สวย
เรือเขียว
Choo choo, mother.
พี่เดียอยู่บน
วาร์ปกลับแล้วนะ
เออไปเลย อ๋อด็อกมันยังมีไอ้นี่นี่หว่าเพื่อนมันอันติมันมีตีคูลดาวนิดนึงประมาณเสี้ยววิ
ระวัง
ๆบอดนะ
เนี่ยเมื่อกี้ถ้าปกติผมพุ่งได้แล้ว เรียบร้อยเฮ้ย ได้แค่นี้ปะ
อืม
ตกใจ
ไอ้เหี้ย
ระวัง
อะไร
ถึงไม่เคยโดนเลย
ในโพ มันตีคูลดาวกี่วิวะศูนย์จุดสี่ต้องเล่นกระถาฟ้า
ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าเหี้ยอะไรศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ศูนย์จุดห้านี่แหละ
เข้าปะทะตรงนี้
ศูนย์จุดสี่ศูนย์จุดสี่ตอนนี้นะ
แต่มันขึ้นวิหนึ่งอ่ะ
เออศูนย์จุดสี่ เหมือนวิบอล เดี๋ยวเน้นตีเร็วจัดเอลเดอร์คู่อ่ะบิงหมดละ ไปเอาคลิปล่างก่อนดีกว่าวะ ว่าเล่นสายกิมมอทาฟ้าฮาคอนบีเคบีดีกว่าไหมวะ
สามวิมีอันตี
ถ้าเล่นแบบนี้แม่งต้องมีกระทาฟ้าได้พิ้วๆหน่อย ใบก็อยากทำ ถ้าเป็ดวินวอล์กแล้วนะ ใจคอบ่ดีกลัวโดนรถชน แต่เลือดกูเยอะอยู่นี่ไม่น่าจะตาย
เดี๋ยวฆ่าไอ้เหี้ยโคนอสว่ะ
คนเดียวก็ได้มั้งมีอันติปะล่ะ
คิดว่าตายไหม ไม่รู้มีอยู่
กูโดดไปถึงอยู่แต่หมดอะ โดดไปละ นั่นไงเรียบร้อยไอสัตว์ติดในโดแม่งมัดอันติไปเนี่ย
อันตีกูไอ้เหี้ย
อ๋ออยู่บนอยู่บน
You and I are gonna be real good friends.
ระวัง
กำลังไปกำลังไปไปเฮไปบุ้มดิ กูไม่ถึงนะกำลังปั๊มมานาให้ถึงอยู่ ถึงแล้วมั้ง เออถึงแต่ก็ไม่ทัน
สามแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมาทันช้ากระจกไม่ทันด้วยไอ้สัตว์
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน ป้าเป็ดยังไงนี่อยู่นะ หายหายอยู่นะ
น่าจะฟาร์ม
แม่มันมีวอล์กแล้วไง อาจจะเดินล่าเดินดักหรือเปล่า รีอะไรนั่นไง กูไม่ถึงวะ ปอนบิงถึงนะ มีดัตมาในตัว
โอ้ยเฮียวิ่งไวยังวะ
ไม่โดนก็พอเฮ้ยหอกโดนโคนอสไม่โดน
รีบจบ
เลดไม่ไหวเออรู้เฮียใครๆก็รู้ แต่มันก็ต้องแบบไปออตรงๆไม่ได้เว้ย ต้องดักเก็บ กูอยากได้ว่าเป็ดก่อนอะตัวคีย์
ถ้าพาไหลนี่เอากระทาฟ้าได้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
คีย์หลักนี่มันน่าจะ
ให้ด็อกเตอร์ก่อน
เป็นโคนอสกับปะเป็ดที่แบบเราต้องเอามันก่อน
อะไรนะไฮด็อกเตอร์
เออผมขอก็ได้ราฟ้า กูรอรูล่างป่ะบอล ฆ่าได้ปะวะ ตัดรูก่อนดีกว่ามันเดินโซนนี้ ดับเบิลด้วย
กูอยากกดเห็นหาพี่ดีป่ะแต่ไม่มีไพ่
ไปดิไปดิไปดิ
ต้องทำใบ มึงทำมากับกูเลย
เดี๋ยวกูทำอยู่แล้วล่ะนี่ตอนนี้กิมมออยู่
แมงมัดก็ใบเหรออ๋อ ดูผิด เลกันเน้น
ตอนนี้กิมมอจะได้แล้วขอให้ได้กิมมอก่อน กิมมอล้างเกี่ยวหัวพระเป็ดได้ปะวะ
ไม่ได้ กดไม่ได้เลย
ไม่แน่ ไม่รู้อันนี้ยังไม่รู้เลย ถ้าได้นี่มันจะเป็นประวัติศาสตร์โลก
นี่พระเป็ดอ๋อพระเป็ดบน
วาร์ปบนแล้วกำลังวาร์ป
โดเนนวอล์ก
ทั้งคู่เลย รอมันลงตรงแถวนี้ปะ มึงจะเข้าปะถ้าเข้าแม่งต้องแลกด้วยชีวิต โดนห้าวิต้องเข้าแล้ว กูไม่มีดัตอ่ะ
เฮ้ยเขียว
อ่าบิงไปแล้ว
<coughs> อ่ะ ดึงเหี้ย
ไม่รู้ ตะกี้ดัตกูหมด กิมอมันเพิ่มราคาปะ โอเคแปดร้อยเท่าเดิม กระดาษกูนึกว่าเหมือนไอ้นี่ไงแยกล่างไงขึ้นเป็นเก้าร้อยแม่งมันคนเห็นนะ
ไอเนี่ย ไอเออนั่นแหละ
กระดาษขึ้นเป็นเก้าร้อยไงแยกล่าง
แยกล้าง แยกล้างที่อะไร
แยกล้างแยกล้าง กูเสียวแม่งมาข้างๆวะ
<coughs> มึงอธิบาย skill ตอนไหนวะ
ยังไม่ได้อธิบายอยู่เลยด็อกเตอร์ไม่มีอะไรอธิบายมาก แค่บอกกิมมอยเฉย
แดกดิ เออ ตดก็ไม่ตด
I'm just getting started.
โดนหอก
You and I are gonna be real good friends.
กี้จะเข้าต่อแล้วนะ พระเป็ดอยู่ไหนเนี่ย
กูต้องพกดัด
กูซื้อดันมาอยู่
ไปไหนหมดวะพระเป็ดอยู่ไหนเนี่ยนอนคลิปใหญ่
ลองดิเจอว่าเจอกูพุ่งถึงอะ ไม่มี
ไม่มี
รุนบนอีก H กรป เมื่อกี้เบเฮมันตายตรงนี้มันมีบาปปะเนี่ย
พระเป็ดมันเดินมามันวอล์กแล้วเดินมา
เดินมาเฉยๆใช่ไหม กูว่าคลิปล่างมีมีโอกาสนั่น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  ขอบอย่างสวย
Your shadow stalks you.
กูไม่เห็นใครเลยวะ
เอาตัดเหี้ยเลย โอ้ยโดนใบ
Next. Bow before me.
อ๋อออกบ้านแล้ว
You and I are gonna be real good friends.
นี่ไงติอะไร
ยังมา ลบลบครับกิมมอลบแต่มันไปไหนนี่เอ
I'll be here all day, baby.
อ
I make this look easy.
พี่เดจะเดินมานะ
เออไอ้เหี้ยกูก็ว่าตัวอะไรหายไปนั่นนั่นนั่นบ้าบ้าเห็นไหมปะ
ลองดิฟไปดูดิ
ไม่อยู่แล้ว เอาป้อมไปก็ได้ไป เพราะต้องทำใบก่อนวะกิมมอแล้วใบแล้วค่อยหาคอน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ทำบูทวาร์ปก่อนนะ
มึงเล่นบูทวาร์ปมึงต้องแมทเมดไว้บอล
เดี๋ยวเวลา
ถึกอยู่เอามากดตอนพีเดอะ พีเดโดดอะไรเงี้ย
กูเขียว
ไม่แต่มันก็ได้ประโยชน์อยู่ไงถูกด้วยสามพันเอง
เหรอปรับราคาเหรอ
ใช่ก็บอกว่ามันถูกมันถูกกว่าเจาะเวท
แต่มันไม่ได้ ไอ้นั่นอิน
ไม่ได้อินแล้ว
เออ อินสิบแปดเองเหี้ย
เออไม่ได้อินก็ไอ้เหี้ยมันสามพันก็ถูกไงตามราคาลบเกาะเวทด้วย ถ้าจะออกมันก็ออกได้ถึกเหมือนกัน แต่มันหายไปไหนหมดเนี่ย สามพันถือว่าสมราคาแล้วผมกำลังจะพาไปปิดเฟซ
เว้ย เอ้ยเจ้าพีจี
ระวัง
เดินล่ากกูเหรอ
Somebody stop me.
โดนใบ้แล้ว
You and I are gonna be real good friends.
ไม่รอดหรอ
พี่ดีมาอยู่ตรงนี้ทำไมวะ
เมื่อกี้ผมกดไปก่อนนะเพื่อน ผมยังไม่ได้ไม่รู้ก็คิดว่าโดนแล้วอ่ะ โอ้รอบนี้ดึงแม่น
เออ เลือดเหลือน้อยอ่ะดึงแม่น
ยังไม่รู้ว่ามันกดลบใบได้ไหมแต่ได้แต่ไม่ได้เลยเฮียไอ้ใบนี่แม่งไม่มีอะไรลบได้
ไม่หาบ้าน
ใครว่าบ่นวะไอ้เฮียปอนแย่งกูไอ้เฮีย แล้วกูไปรอซ้อนนะ
แย่งยังไงวะเออ
กูก็กะจะไปพอดี ต้องให้กูแล้วใช่ไหมเนี่ย
อืม เอาเลย คิดว่ารอดเหรอ
You and I are gonna be real good friends.
หลังมาปอนเต็มเลย ห ลังมาเต็มเลย ยังไม่ว่างไม่ว่างแลกคงแลกขวดเฮียอะไรมึงอะ
โดนหอกไปเจ็บเลยนะนนท์
อ่ะกูวางให้แล้วฮะ
โดนหอกไปกินเลือดเหรอถ้าติ่งแมว
กูเห็นแม่งวิ่งมาเยอะๆไง
มีหวาดเปล่าไหม
ไม่รู้กูเปิดได้ก่อนเผื่อป้าเป็ดมาเอาเป็ดอยู่ล่าง มี double นะตอนเนี้ยตอนเนี้ยพร้อมเข้าแล้ว
แม้นจะนานเท่าไร
ผมน่าทำเป็นฮาคอนดีกว่าเพื่อนฮาคอนแล้วก็ไอ้นี่ไปเลย บี เค บี เรามาคุมตีมสายตีไปเลยเพราะผมมาเป็นกิมมอแล้วอะ
อ้าว
วาริวเน้นหลัง อ้าวที่นี่โดนโดนหอก
Serial killer.
โดนหอกอีกแล้วสองรอบแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
ตอนระบิน
ป้าเป็ดเห็นปะเห็นปะมีดัตไหม บี เค บี อ่ะ
นี่
เรียบร้อยเหี้ยกูต้องออก
เนี่ยวันนั้นโดนสองรอบเลย
อันนี้หันตีกู
ไอ้โอ้เรียบร้อย
Ultimate Warrior.
ลืมว่ามีกิมมอกูกดแล้วรอดแล้วเมื่อกี้
Nemesis.
ผมลืมไปเลยเพื่อน
Choo choo, mother.
เมื่อกี้โดนได้แป๊บหนึ่งแบบกำลังจะปล่อยเมาส์แล้วมาเห็นไหมไอ้เหี้ยกูมีกิมมอนี่ว่ากดปุ๊บรอด แล้วเมื่อกี้มันต่อมาพร้อมกันเลยไงเลยกดแล้วแม่งล้างหมดเลยอ่ะเอ้ยดีดีนะเนี่ยกิมมอดีสัสๆเลยอ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาเอาเอาหาคอนก่อนจะได้แล้วเอาให้ได้ก่อนเดี๋ยวได้เล่นเลยเลย นี่ก็จะคอนจังเลย
ไปทำแมทเมลอีกสามร้อย
อ่ะ
เอ้าหยุด หยุดแล้วคอนเหรอ
เฮ้ยไม่นะ
นั่นไงเห็นไหม
เอ้าเหี้ย
กูบอกแล้วหยุดแล้วคอน
โอ้ได้แค่กิมมออ่ะเพื่อนเกมนี้ อ่ะไปเกมนี้ด็อกเตอร์ผมจะบอกมันยังไงดีเดี๋ยวผมก็ไปทำให้ดูใหม่อีกรอบด้วยแล้วกันมันมันยากที่มันจะหลุดอ่ะ นี่มันหลุดทั้งทีอ่ะก็ประมาณนี้ครับเดินได้โชว์แค่กิมมออย่างเดียวว่ามันดีอืมก็ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ไปผมเราเจอใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย